มือของเขาช่างหยาบกร้าน แต่เสียงของเขาน่ะเหรอ มันช่างนุ่มนวลในขณะที่ฉันกำลังเคลิบเคลิ้ม คุณรู้สึกง่วง คุณรู้สึกตื่นเต้น และในท้ายที่สุด คุณจะลืมทุกสิ่งที่ผมกำลังจะทำกับคุณต่อจากนี้ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องการสะกดจิต ผู้คนสูญเสียการควบคุมร่างกายตัวเอง สูญเสียความทรงจำด้วยการดีดนิ้วเนี่ยนะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่จนกระทั่งแม่ของฉัน เธอได้จากไปอย่างกระทันหัน เหตุการณ์นี้ทำให้ฉัน เมื่อไหร่ที่ไม่มีอาการปวดหัว หรือเวียนหัว สมองของฉันจะสั่งว่าฉันต้องกิน ฉันต้องนอน ฉันต้องลุกขึ้น และก้าวต่อไป อย่างน้อยฉันก็ควรจะพยายาม แต่ร่างกายของฉันมันไม่ยอมขยับเลย ฉันรู้สึกมึนงง เหมือนกับฉันยังติดอยู่กับระยะที่สี่ของความโศกเศร้า สิ่งที่ฉันต้องการคือการลืมเรื่องนี้ จนวันหนึ่ง เคที่เพื่อนของฉันได้แนะนำฉันว่าให้ฉันไปพบกับนักบำบัดจิต หมอเบสแมน ฉันรู้สึกประหม่าตอนที่ฉันกำลังเดินเข้าไป จนฉันพูดออกไปว่า นี่เป็นครั้งแรกของฉัน หมายถึง ครั้งแรกที่มาพบกับนักบำบัดจิตน่ะ เขาหัวเราะ พร้อมกับบอกว่า ครั้งแรกก็จะเป็นการพูดคุยแบบสบายๆ เราก็แค่ทำความรู้จักกัน พูดคุยกันเล็กน้อย ว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ และก็หาวิธีรักษาฉัน ไม่สิ ฉันตั้งหาก ฉันจะก้าวต่อไปอย่างไรดี มันเป็นครั้งแรกในช่วงเวลาอันยาวนาน ที่ฉันไม่ได้รู้สึกสับสน ฉันจำเรื่องที่เราคุยกันได้ไม่มากนัก แต่ก่อนจะออกไปจากที่นั่น ฉันก็ได้ทำการนัดหมายสำหรับครั้งต่อไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ฉันเจอหมอเบสแมน นั่นเป็นครั้งที่สอง ฉันรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ในขณะที่ฉันกำลังนั่งอยู่บนรถ ซึ่งจอดอยู่หน้าออฟฟิศของเขา ฉันสังเกตได้ว่ากระดุมเสื้อของฉันมันติดผิด แต่ขอเสื้อในของฉันก็ติดไม่เรียบร้อย รวมถึงกางเกงใน มันก็ยังเปียกอีกด้วย ฉันรีบโทรหาเคที่ทันที เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง ว่าฉันจำเรื่องที่เกิดขึ้นในการบำบัดครั้งที่สองไม่ได้เลย แต่ฉันก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเธอบอกฉันว่า ครั้งที่สองเหรอ นี่เธอเจอหมอเบสแมนทุกอาทิตย์เป็นเวลา2 เดือนแล้วนะ อะไรนะ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าออฟฟิศของเขาเป็นยังไง ทั้งๆที่ฉันเพิ่งจะใช้เวลาอยู่ที่นั่น ไม่มีคำพูดใดๆ ก่อนที่เคที่จะบอกให้ฉันมาเจอเธอที่สถานีตำรวจ เมื่อถึงที่นั่น ฉันได้บอกเจ้าหน้าที่ว่าไม่มีการใช้ยาใดๆ ไม่มีการดื่มแอลกอฮอล์ ไม่มีประวัติการป่วยทางจิต เคที่เธอยืนยันในสิ่งที่ฉันพูด และเราก็สังเกตจากใบนัดของฉันว่าไม่เพียงแต่ฉันพบเขามาแล้วถึง9 ครั้ง แต่ฉันยังมีนัดพบกับเขาอีกครั้งในอาทิตย์หน้าอีกด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจยินดีที่จะช่วยตรวจสอบให้เรา แต่พวกเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากฉัน คำพูดของฉัน คำพูดของคนคนหนึ่งที่กำลังเสียใจ และสูญเสียความทรงจำ มันไม่เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะทำการจับกุมตัวหมอเพื่อมาทำการสอบสวนได้ ดังนั้นเราจึงต้องคิดแผนขึ้นมา แผนนั้นคือการใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อ และในสัปดาห์ต่อมา เมื่อถึงเวลาที่ฉันได้นัดกับหมอเบทแมน ฉันจำได้ว่าฉันเดินเข้าไปในอาคารของเขา พร้อมกับไมโครโฟนที่ซ่อนอยู่ในเสื้อ และกล้องที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าของฉัน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตการณ์พวกเขาต้องการรู้พอๆกับฉัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในห้องทำงานของเขา ฉันรู้สึกประหม่า อีกใจหนึ่งของฉันต้องการหาข้อพิสูจน์ว่ามีสิ่งผิดปกติจริงๆ และฉันไม่ได้ทำให้ทุกคนต้องเสียเวลาเปล่า อีกใจหนึ่งของฉัน ฉันก็ได้แต่หวังว่าเรื่องทั้งหมดนี้ฉันคิดไปเอง เพราะคงไม่มีคนปกติที่ไหน อยากให้นักบำบัดจิตต้องเป็นคนผิดที่ทำร้ายตัวเอง ฉันคิดว่าเขาจับความรู้สึกประหม่าของฉันได้ เพราะไม่นานต่อมา เขาก็บอกให้ฉันหลับตา โฟกัสที่การหายใจ โฟกัสที่เสียงของเขา มันรู้สึกผ่อนคลายดีนะ เหมือนช่วงเวลาก่อนที่เราจะนอนนั่นแหละ และเขาก็พูดว่า ผมจะทำให้คุณรู้สึกดี ผมจะทำให้คุณลืม และทำให้คุณรู้สึกมีความต้องการมากขึ้น จากนั้นฉันก็ตกอยู่ในภวังค์เขาพูดไปเรื่อยๆ ฉันรู้สึกได้ถึงเสียงของเขา ฉันรู้สึกได้ถึงการสัมผัสของเขา ฉันรู้สึกได้ทุกอย่าง แต่ฉันขยับไม่ได้เลย ทั้งหมดที่ฉันทำได้ คือฟังแค่เขาพูดเท่านั้น ผมเป็นคนเดียวที่ทำแบบนี้กับคุณได้ คุณเข้าใจไหม คุณต้องการผมเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องจำ อย่างอื่นสามารถลืมได้ คุณจะ และก่อนที่เขาจะพูดจบ ฉันก็ได้ยินเสียงประตูเปิดออก และได้ยินสิ่งที่ทำให้ฉันหลุดจากภวังค์นั้น คุณหมอเบทแมน คุณถูกจับกุมแล้ว เขาได้ทำการบันทึกการรักษาคนไข้ของเขา คนไข้ของเขาทุกคน เจ้าหน้าที่พบกล้องหลายตัวในห้อง พร้อมทั้งการบันทึกที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเขา มันเป็นหลักฐานทั้งหมดที่พวกเขาต้องการ เพื่อการจับกุมและคุมขังเขาได้เป็นเวลานาน ฉันไม่รู้ว่าการลงโทษครั้งนี้จะเพียงพอสำหรับความเจ็บปวดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นหรือไม่ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับฉัน เขาทำอะไรกับฉันกันแน่น่ะหรอ มันไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญก็คือ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เมื่อได้พบกับนักบำบัดที่เหมาะสมในที่สุด มันต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่ฉันจะเชื่อใจใครได้ แต่เมื่อฉันทำได้ เธอก็ได้สอนฉันว่า ฉันไม่จำเป็นต้องลืม เพราะถ้ามีบทเรียนเดียวที่ฉันเรียนรู้ได้ นั่นก็คือไม่มีอะไรล้ำค่าไปกว่าความทรงจำ แม้ว่าพวกมันจะทำร้ายคุณก็ตาม